ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ วันนี้บอยมาไทยนาพี่น้องเลย โอ้ มาไทยนาเนาะก็เลยเพิ่นเห็นอ้ายเพิ่นมาอยู่เฮือนพี่น้องเลยที่ แม่เพิ่นบอกว่าเห็นอ้ายย่างมาแต่ไทยพุ่นพี่น้องเลย จะมาไทยแม่นแต่ว่า
แม่
อ้ายเฮ็ดเวียกอยู่ไส
เฮ็ดเวียกอยู่จังหวัดจันทน์
ฮะ
จังหวัดจันทน์
จันทบุรีบ่
แม่น
โอ้ไม่ได้จะได้กลับมาวันนี้
ก็เขาจับ
ตำรวจ
ตำรวจจับ
อ้ายบ่มีบัตรบ่
แม่น
แต่ก็มาส่งอยู่ไส
ส่งอยู่ปากเซ ก็เลยย่างย่างเมือ
ย่างมาแต่หอปากเซ่ผู้ฮอดพี่
แม่น
โอ้ วันนี้อ้ายสิเมื่อไสอ้ายอยู่บ้านใด
อยู่เมืองพีน
เมืองพีน เมืองพีนเมืองบันพีนนะบ่ เมืองพีนนั่นบ่
เมืองพีน
โอ้ ปาโตย่างมาแต่ปากเซ่ผู้พี่น้องเลย วันนี้พ่อเพิ่นเอาเครื่องแล้วก็เอาเขาให้เนาะพี่น้องเพราะว่า อ้ายซื้อหยังเกาะ
ชื่อคำ
ซื้อคำเมืองเมืองเมืองพีนพี่น้องเอ้ย ใครเห็นอ้ายเพิ่นทางนั่นก็ขอช่วยเหลือเพิ่นแหน่เนาะเพราะว่า ย่างมาไกลพี่น้องเอ้ยคนลาวคือกันเนาะตอนก็ได้ ไอ้เพศพุทธไอ้เพศเวียกอยู่จักจักจักเดือน
สามปี
สามปี เครื่องของบ่ได้ด้วยเห็นบ่ โทรศัพท์หยังกับบ่มี
บ่มี
โอ้ บัดเงินค้ำอ้ายเด้
บ่มี
อยู่ห้องหยังหยังกับบ่มีบ่
บ่มีเลย
โอ้ แทนที่จับสิส่งมาบ้านเลยก็ว่ามาฮอดปากเซ่มาถิ่มปากเซ่พี่น้องเลย เดี๋ยวถ้าดัดโดดให้อ้ายเพิ่นเนาะเพราะว่า สิกลับไปเมืองพีน อันนี้อ้ายจักปีละ
สามสิบปี
สามสิบ โอ้ ปีครับสามสิบปีเนาะพี่น้องย่างมาจากปากเซ่ โดนจับอยู่ไทยแต่ก็ตำรวจส่งมาลาวเนาะ ผมมีบัตร เดี๋ยวถามเราโดดพี่น้องเลย เราเองกับมาตนาเนาะกับโมโหจะยังพี่น้องเห็นแต่แม่กันว่าสิ ซอยอายเพิ่นก็เลย หารัดรถซอย เมื่อเมืองพีนเนาะ นี่หม้อหยามอยู่รถนี่นี่เก่าโมงแรงเพิ่นบอก สามสี่สิบกว่าดักป้าโท เมื่อกำลังมาตนะพี่น้องกำลังอาบน้ำแล้วเนาะ ก็สินี่น้อยๆหนึ่ง ไว้ลงคลิปไล่มือพี่น้องเลยก็คือสิ ยุ่งๆไล่เนาะคนแต่กำไห้กับงานก็เลย บ่ได้สู่ถ่ายคลิปช่วงนี้ก็วิวก็บ่อยากดีปานใด ไปหารถต่อไปพี่น้อง เอารถมา ใช้เขาได้แล้วว่าอายเขา เขากินได้แล้วบ่ โอ้ แก๊สยังอะนะ แก๊ส
ไว้
โอ้ อ่า ว่าจะได้ก็ อายบ่ได้โบกรถเข้ามาบ่บ่ได้โบกบ่
บ่
หรือว่าขอโบกขอเมื่อนำเขาขอมานำเขา คิดว่าอันนี้ นี่ตัว เนี่ยนั่งทานนี่นะนั่งรถเดี๋ยวรถมาก็ลัดรถ ย่างจนบ่ไหวเนาะ
บ่ไหว เจ็บบ่
อืมนี่แหละข่อยข่อยไทยนะยังยังสิตาย <laughs> ย้อนที่ย่างมันแต่ปากเทฟูโอ้ไกลดีพี่น้อง
ติดคุกเจ็ดสิบห้าวัน
ยังก็
ว่าติดอยู่ไทยเจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้ามื้อพู ปาเขาคือตีเทิงเถอะวะแทนที่แบบว่าประมาณ ที่สองทิศเขาก็กลับส่งกลับคืนนะ
นั่นแหละ เขา
เจ็ดสิบห้าวันกินข้าวกินน้ำเขาให้กินบ่
ให้แต่บ่ได้
ให้
ประมาณ ตอนเช้าซำนี้ตอนเที่ยงก็ซำนี้ตอนแลงซำนี้
ให้เป็นแบบปั้นนึ่งนี่บ่
ให้ว่าเขาตักอยู่
กินข้าวซื่อๆ
มีกับเขาเลย
โอ้
เขาไม่เขาให้
บัดคนในหันมีไฟเนี่ยมีลายเติบบ่
หลายคนไปจับความหลายวัน
แสดงว่าเขามา เขามาปล่อยหันหลายคนมาที่เอามาลงอยู่ปากซี่หลายคนเติมบ่ อ้ายบ่มีพี่น้องบ่อยู่ไทย
บ่มี
โอ้แม่นได้เนาะคันมีพี่น้องบ่สิได้ติดต่อพี่น้องมาเอามาประกันเอา นี่แหละนั่งขาจักหน่อย บ่เฮิงดอกมันมักนี่แหละมองมันจอดเป็นที่หม่องนี้แหละ มาก็ลัดเอา มื้อนี้เราเองก็ไปไถนาเบิดมื้อเนาะประมาณ สามสี่ วัน ก็แล้วพี่น้องเอ้ยแบบตัวที่บ้านเนาะก็ยังตัวดำอ้อยก็สิดำเอา สองตะกร้าเนาะตะกร้าเฮ็ดตะกร้าน้อยๆสองตะกร้าพี่น้องเอ้ยดำเอาพอ แถวนู้นแถวหยังแถวบ่งามเนาะเพราะว่า บ้านเอามันก็หญ้าขึ้นนะนะพี่น้องเขามันก็บ่ได้เฮาก็เลยตัดสินใจดำเอาซะเนาะ สามสี่วันคือว่าเอาเนี่ยคือสิแล้วแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็ยงๆแน่ก็บ่ได้สู้ไปไสแน่เนาะ ไปเดี๋ยวนั่งขาขามาก่อนพี่น้อง ขาลัดรถ
หน่วย
ขับเลยเด้
สามหน่วย ได้บ่ลูก
ตอนนี้อ้ายเพิ่นอัดรถแล้วพี่น้องเอ้ย เด้
อันนี้ค่ะนี่
เอาไปก็เด้ออันนั้น
โอเคโอเค
เอาไปก็เด้อ อ่าขอบใจหลาย
เดี๋ยวส่งอ้ายเพิ่นขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย อ้ายไปขึ้นรถละ โอเคโอเค ไปแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย มาแบบกระทันหันเกือบท้ายบ่ทัน ลงเมืองฟรี ใกล้ๆว่ากระบาดกระเป๋าคำซีเนาะเพราะว่า เอากับบ่ฮู้ปานใดเนาะมีแต่ว่า ซอยเรือก็คือว่าโอเคนะพี่น้องเอ้ย